การอ่านบทร้อยกรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง การอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลิน ซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะคำประพันธ์แต่ละชนิด การอ่านบทร้อยกรองอ่านได้สองแบบดังนี้ หนึ่ง อ่านออกเสียงธรรมดา เป็นการอ่านออกเสียงพูดตามปกติเหมือนกับอ่านร้อยแก้วแต่มีจังหวะวรรคตอน สอง อ่านเป็นทำนองเสนาะ เป็นการอ่านมีสำเนียงสูง ต่ำ หนัก เบา ยาว สั้น เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียง เน้นสัมผัสตามจังหวะ ลีลา และท่วงทำนอง ตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ให้ชัดเจนและเหมาะสม หลักเกณฑ์ในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง หนึ่ง ศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์ เช่น การแบ่งจังหวะ จำนวนคำ สัมผัสเสียงวรรณยุกต์ เสียงหนักเบา เป็นต้น สอง อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ สาม อ่านออกเสียงรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำให้ชัดเจน สี่ อ่านออกเสียงดังให้ผู้ฟังได้ยินทั่วถึง ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไป ห้า คำที่รับสัมผัสกันต้องอ่านเนื้อเสียงให้ชัดเจน ถ้าเป็นสัมผัสนอกต้องทอดเสียงให้มีจังหวะยาวกว่าธรรมดา หก มีศิลปะในการใช้เสียง เอื้อนเสียงและทอดจังหวะให้ช้าจนจบบท คุณค่าของการอ่านทำนองเสนาะ หนึ่ง ผู้ฟังเห็นความงามของบทร้อยกรองที่อ่าน สอง ผู้ฟังได้รับความไพเราะและเกิดความซาบซึ้ง สาม เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน สี่ จดจำบทร้อยกรองได้รวดเร็วแม่นยำ ห้า ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนอ่อนโยน หก ช่วยสืบทอดวัฒนธรรมในการอ่านทำนองเสนาะไว้เป็นมรดกของชาติ กลอนสุภาพ การอ่านกลอนสุภาพ นิยมอ่านเสียงสูงสองวรรค และเสียงต่ำสองวรรค การแบ่งจังหวะวรรคในการอ่านมีดังนี้ วรรคละหกคำ อ่านเป็น สอง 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 วรรคละเจ็ดคำ อ่านเป็น สอง สอง สาม วรรคละแปดคำ อ่านเป็น สาม สอง สาม วรรคละเก้าคำ อ่านเป็น สาม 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 ตัวอย่างการแบ่งจังหวะวรรคละหกคำ ไผ่ซออ้อเอียดเบียดออด ลมลอดไล่เลี้ยวเรียวไผ่ ออดแอดแอดออดยอดไว แพใบไหลหนามลำคลอง ตัวอย่างการแบ่งจังหวะวรรคละแปดคำ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน กาพย์ยานีสิบเอ็ด มีจำนวนคำ สิบเอ็ด คำ นิยมอ่านเสียงสูงกว่าปกติจึงจะเกิดความไพเราะ การแบ่งจังหวะวรรคในการอ่านมีดังนี้ วรรคหน้ามีห้าคำก็จะอ่านเป็นสองคำและสามคำ วรรคหลังมีหกคำก็จะอ่านเป็นสามคำและสามคำ ตัวอย่างการแบ่งจังหวะกาพย์ยานีสิบเอ็ด เรื่อยๆมารอนรอน ทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำ คำนึงหน้าเจ้าตาโต เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทางหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย น้องๆ อย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องการอ่านบทร้อยกรองจบลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ